ได้มาแล้วครับ มะม่วงกับน้ำปลาร้า เดี๋ยวจะไปยำ ไป ตลาดสดเคลื่อนที่ครับ ตลาดสดเคลื่อนที่ มาส่งถึงที่หน้าไซต์งานเลย พามาดูรถพุ่มพวงครับ โอ้โห ตลาดสดเคลื่อนที่ ผัก มะละกอ มะละกอ 10 บาท แฟงลูกละ 20 สดสด ส่งถึงที่เลย ของสดมีอะไรบ้างของสด ลูกชิ้น ถั่วงอก หมูเห็ดเป็ดไก่ ปลาก็มี มะม่วง มะม่วงถุงเท่าไหร่ครับ มะม่วง มัน
เปรี้ยวอ่ะพี่
เปรี้ยว เปรี้ยว อมเปรี้ยว อมเปรี้ยว แก้วขมิ้น เป็นที่นิยม <laughs> มันออกทุกหน้าทุกฤดูจริงๆ เออ ใช่เลย ข้าวโพดก็มี มัน เครื่องแกง โอ้ แตงไทย แตงโม น้ำปลาร้า ในรถนี่ใครหิวส้มตำนี่ตำได้กินเลย มาม่านะครับ 3 ถุง 20 น่าจะ 3 ถุง 20 นะครับ สามห่อ น่าจะสามห่อ 20 บาท โอ้ วันนี้มารีวิวรถพุ่มพวงครับ รถพุ่มพวง ภายในก็จะมีสต็อกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้ากำลังเลือกซื้อเลย
ครับ เอาพวงเดียวนะ